ในค่ำคืนหนึ่งของเดือนมิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ มหานครลอสแองเจลิสที่เคยสว่างไสวกลับปกคลุมด้วยความหวาดกลัวที่มองไม่เห็น ผู้คนต่างใช้ชีวิตในบ้านด้วยความระแวดระวัง เพราะมีข่าวลือถึงชายลึกลับในยามค่ำคืนที่บุกเข้าไปในบ้านของคนแปลกหน้า เขาไม่เลือกเหยื่อจากเพศหรืออายุ บางคืนเขาปรากฏตัวที่ย่านเงียบสงบ บางครั้งกลางเมือง ทิ้งรอยเลือดไว้หลังจากไปอย่างไร้ร่องรอย เสียงเท้าดังแผ่วเบาบนพื้นถนน รอยรองเท้าผ้าใบแบบเฉพาะที่ตำรวจไม่สามารถระบุรุ่นได้ และดวงตาเย็นชาคู่นั้น ที่เหยื่อหลายรายกล่าวตรงกันว่าเหมือนปีศาจ ชายคนนี้ชื่อว่าริชาร์ด รามิเรส ในตอนนั้นไม่มีใครรู้ว่าเขาคือใคร แต่ภายในจิตใจของเขาได้ถูกกัดกร่อนด้วยภาพจำอันน่ากลัวในวัยเด็ก และลัทธิซาตานที่ฝังรากลึกอยู่ในจิตใจของเขา ทุกครั้งที่เขาลงมือ เขาจะท่องบทสวดซาตานในภาษาสเปน และสลักสัญลักษณ์ประหลาดไว้ในที่เกิดเหตุ เฮลซาตาน เป็นวลีที่เขาทิ้งไว้เป็นลายเซ็น เสมือนบอกโลกว่าปีศาจได้ตื่นขึ้นแล้ว ตอนที่เขาจะกลายเป็นปีศาจแห่งรัตติกาล ริชาร์ด รามิเรส เป็นเพียงเด็กชายผิวคล้ำ ผอมบางจากรัฐเท็กซัส พ่อของเขามีอารมณ์รุนแรง และมักลงไม้ลงมือ แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่กัดกินจิตใจเขาหนักที่สุด มิเกล ลุงของเขา คืออดีตทหารผ่านศึกจากสงครามเวียดนาม เขาเล่าเรื่องการฆ่าคนให้ริชาร์ดฟังอย่างภาคภูมิใจ โชว์ภาพถ่ายของผู้หญิงเวียดนามที่ถูกข่มขืนและฆ่าอย่างโหดเหี้ยม ริชาร์ดมองภาพเหล่านั้นด้วยความสงสัย ก่อนจะกลายเป็นความหลงไหลในความตาย เมื่อเขาอายุเพียง สิบสาม ปี เขาเห็นลุงมิเกลยิงภรรยาตัวเองจนเสียชีวิตต่อหน้าต่อตา ภาพเลือดสาดและรอยยิ้มที่ลุงเขาฉีกออกมา ฝังแน่นในจิตใจของเด็กชายผู้เงียบงัน หลังหนีออกจากบ้าน ริชาร์ดย้ายไปอยู่ในแคลิฟอร์เนีย เขาหมกมุ่นกับหนังสือเกี่ยวกับลัทธิซาตาน ฟังเพลงเมทัลที่มีเนื้อหายกย่องปีศาจ และเริ่มทดลองเสพโคเคน ยาเสพติดทุกชนิดที่หาได้ ทุกครั้งที่เขาเห็นปีศาจในความฝัน มันไม่ได้ทำให้เขากลัว แต่มันให้แรงบันดาลใจ เขาเริ่มเข้าไปในโบสถ์ร้าง วาดสัญลักษณ์ซาตานไว้ตามผนัง และสาบานว่าจะเป็นนักรบแห่งความมืด เมื่อเขาเริ่มลงมือครั้งแรก เขาไม่เพียงแต่ฆ่า แต่เขาทำลายทุกอย่างในวิญญาณของเหยื่อ ราวกับต้องการเปลี่ยนโลกนี้ให้เป็นแดนปีศาจ วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ แอล เอ ที่เคยสงบต้องสั่นสะเทือนด้วยข่าวการฆาตกรรมสุดโหด เจนนี่ วินโค อายุ เจ็ดสิบเก้า ปี ถูกพบเสียชีวิตในอพาร์ตเมนต์ของเธอ เธอถูกทำร้ายร่างกายจนกระดูกหักหลายแห่ง ถูกข่มขืนหลังความตาย และใบหน้าของเธอถูกแทงจนแทบจำไม่ได้ว่าเคยเป็นมนุษย์ ไม่มีรอยนิ้วมือ ไม่มีเสียงเตือน มีเพียงรอยรองเท้าปริศนา กับสัญลักษณ์ประหลาดเขียนด้วยลิปสติกบนผนัง Hell ซาตาน จากคืนนั้นเป็นต้นมา ตำรวจลอสแองเจลิสเริ่มรู้ว่า พวกเขากำลังเผชิญกับสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ เพียงไม่ถึงสองเดือนหลังการสังหารเจนนี่ ในย่านกลาสเซลพลาของ แอล เอ หญิงชราวัย เจ็ดสิบเก้า ปี ชื่อวีอาเนซาลีโอ ถูกพบเป็นศพในบ้านของตนเอง เธอถูกตีด้วยของแข็งจนกระดูกร้าว และบริเวณข้างเตียงมีรอยเท้ารูปทรงแปลกๆ เหมือนเดิม แต่ครั้งนี้มีบางอย่างเปลี่ยนไป คนร้ายไม่ขโมยสิ่งของมีค่าแม้แต่น้อย ไม่ใช่เพื่อเงิน ไม่ใช่เพื่อความต้องการทางเพศ แต่มันคือการฆ่าเพื่อความสุขล้วนๆ และที่หน้าต่างห้องนอนมีลายมือที่เขียนไว้ด้วยเลือดว่า คืนนี้ฉันเห็นคุณ คืนพรุ่งนี้คุณจะเห็นฉัน ข่าวเริ่มกระจาย ผู้คนเริ่มหวาดระแวง ตลาดขายอาวุธปืนมียอดขายพุ่งสูงขึ้น บ้านเกือบทุกหลังติดกล้องวงจรปิดและล็อกประตูสองชั้น และในทุกบทสนทนา มีชื่อเล่นของปีศาจคนนี้โผล่ขึ้นมา The Night Stalker ตำรวจลอสแอนเจลิสเริ่มตั้งหน่วยเฉพาะกิจ แต่พวกเขากลับไม่มีข้อมูลอะไรเลย ไม่มีลายนิ้วมือ ไม่มี ดี เอ็น เอ มีเพียงภาพจากคำให้การของเหยื่อที่รอดชีวิต ทุกคนพูดเหมือนกัน เขาสูง ผอม ผิวคล้ำ ดวงตาดำสนิท และเหม็นเน่าราวกับซากศพ ค่ำคืนวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า มาเรีย เออร์นันเดส หญิงสาววัย ยี่สิบสอง ปี กำลังเดินเข้าบ้านในย่านโรสมีด แต่เสียงแกรกของประตูรถทำให้เธอหยุด และทันใดนั้นเอง ชายสวมชุดดำพุ่งเข้ามาต่อหน้า ปืนลูกโม่ในมือ เสียงปัง ดังขึ้นหนึ่งครั้ง กระสุนพุ่งเฉียดศีรษะเธอและสะท้อนออกไปโดนกุญแจรถ เธอล้มลงแต่ไม่ได้ตาย รีบคลานหนีเข้าบ้าน และรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ แต่ภายในบ้านของเธอ เดลินโอคาซากิ เพื่อนร่วมห้องถูกยิงเข้าที่ศีรษะอย่างจัง เธอเสียชีวิตทันที โดยที่ไม่รู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้น ครั้งนี้มีพยานรอดชีวิต มีคำอธิบายรูปร่างหน้าตาชัดเจน ตำรวจเริ่มมีเบาะแส แต่ Night Stalker ก็เริ่มกระหายมากขึ้นกว่าเดิม หลังการสังหารในโรสมีดเพียงไม่กี่ชั่วโมง ไซไลแอนยู หญิงชาวเอเชียวัย สามสิบ ปี ขับรถกลับบ้านตามถนนโล่งในมอนเทอรีพาร์ค รถของเธอจอดหน้าบ้านตามปกติ แต่ก่อนที่เธอจะดับเครื่องยนต์ เสียงประตูเปิดดังแกลก เงาดำพุ่งเข้ามาที่หน้าต่างฝั่งคนขับ ก่อนที่ปืนลูกโม่จะจอดเข้ามา และเปลวไฟแห่งความตายก็ลุกวาบ ไซถูกยิงทะลุกะโหลก เลือดอาบเต็มกระจกหน้า และชายคนนั้นเดินจากไปอย่างเงียบเชียบ ราวกับเพิ่งทำพิธีสังเวย ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า วินเซนต์และแม็กซี่ไซอาร่า คู่รักวัยกลางคน นอนหลับในบ้านสองชั้นย่านวิเทีย โดยไม่รู้เลยว่า ปีศาจได้ปีนหน้าต่างเข้ามาแล้ว เขาเดินอย่างเงียบงันในความมืด ราวกับแมวล่าเหยื่อ ในมือมีมีดครัวเล่มใหญ่ และสายตาที่มองทะลุศีลธรรมมนุษย์ เขาพุ่งเข้าฟันวินเซนต์ก่อน ก่อนจะยิงซ้ำที่หัว แล้วหันไปหาภรรยาผู้ตกใจจนพูดไม่ออก เขาข่มขืนเธอหลายชั่วโมง บังคับให้ภาวนาเสียงดังต่อพระเจ้า ก่อนจะสั่งว่า สวดต่อซาตานเถอะ เพราะพระเจ้าไม่ได้ช่วยคุณ เขาจากไปโดยปล่อยให้เธอรอด แต่ใจของเธอตายไปแล้ว คำบอกเล่าจากเหยื่อที่รอดชีวิตเริ่มเผยรายละเอียดสำคัญ เขามีรอยฟันเน่า ขอบปากดำ และยิ้มเหมือนปีศาจ เขาสวมเสื้อแจ็คเก็ตดำตัวเดิมตลอด เขากลิ่นเหมือนเลือดเก่าและขยะเน่า ภาพร่างของเขาถูกเผยแพร่ในทีวีและหนังสือพิมพ์ ผู้คนเริ่มรู้จักคำว่า Night Stalker เหมือนรู้จักคำสาปที่ไม่สามารถลบล้างได้ ตำรวจเริ่มโยงเหตุการณ์หลายคดี พบบางครั้งที่เขาทิ้งสัญลักษณ์เพนทาแกรม ดาวห้าแฉก และบางครั้งเขาเอาน้ำตาลโรยรอบร่างเหยื่อ ราวกับทำพิธีอะไรบางอย่าง แต่แม้ภาพเขาจะอยู่ทั่วเมือง เขาก็ยังหลบหนีได้อย่างง่ายดาย เพราะเขาไม่ใช่แค่ฆาตกร เขาคือปีศาจที่เชื่อว่าตนเป็นเครื่องมือของซาตาน กลางดึกคืนหนึ่งในเดือนพฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ที่ย่านมอนโรเวีย บิลและลิลเลียนดอย คู่รักสูงวัยเข้านอนเหมือนปกติ แต่ในเงามืดของรั้วบ้าน มีดวงตาสีดำคู่หนึ่งจับจ้องอยู่ เสียงหน้าต่างเปิดเบาๆ เงาร่างผอมสูงปีนเข้ามา มีดในมือซึ่งเปื้อนคราบสนิม เฉือนเข้าที่คอของบิลจนสิ้นเสียง ลิลเลียนถูกบังคับให้ดูสามีตาย ก่อนจะถูกข่มขืนและทรมาน รามิเรสหัวเราะเบาๆ ขณะวาดดาวห้าแฉกบนผนัง พร้อมคำพูดว่า ฉันจะกลับมา ถ้าเธอกล้าลืมฉัน นี่คือคืนที่ผู้คนเลิกเรียกเขาว่าฆาตกรต่อเนื่อง แต่เริ่มเรียกเขาว่า ปีศาจที่กินจิตวิญญาณ ในเดือนมิถุนายน เขาลักพาตัวเด็กหญิงอายุหกขวบจากห้องนอนของเธอ พาไปที่โรงแรมร้าง มัดมือและปิดปาก ทรมานด้วยวิธีที่ไม่มีคำอธิบาย แต่ไม่ฆ่า เขาปล่อยเธอทิ้งไว้ในซอยด้านหลัง โดยมีรอยแผลเป็นทั่วร่าง ตำรวจเริ่มกลัว เพราะนี่ไม่ใช่แค่ความคลั่ง แต่เป็นคนที่สนุกกับการดูความเจ็บปวด และมองเหยื่อเป็นเพียงตุ๊กตาเล่น ในเดือนกรกฎาคมเกิดคดีฆาตกรรม สักวันเว้นวัน เหยื่อมีทั้งชายหญิง เด็ก คนแก่ เขาบุกบ้านข่มขืน ฆ่า ปล้น ทำพิธี บางครั้งก็ปล่อยเหยื่อให้รอดเพื่อเล่าเรื่องของเขา ข่าวเริ่มแพร่กระจายว่าเขาคุยกับปีศาจได้ บางคนเชื่อว่าเขาหายตัวได้ เพราะไม่มีใครจับได้ แม้ภาพสเก็ตจะอยู่เต็มเมือง แต่สิ่งหนึ่งที่ตำรวจเริ่มมั่นใจ คือเขาเริ่มประมาท ทิ้งหลักฐานมากขึ้น และเริ่มสนุกเกินไปกับการเป็นคนดัง ปลายเดือนกรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เมืองลอสแอนเจลิสแทบหยุดหายใจ คำว่า Night Stalker ไม่ใช่แค่ฉายา แต่มันกลายเป็นคำต้องห้ามในบ้านเรือน เหยื่อเพิ่มขึ้นทุกสัปดาห์ เด็ก แปด ขวบถูกลักพาตัวจากหน้าบ้าน หญิงวัย หกสิบ ถูกฆ่าในห้องนั่งเล่น ชายวัยกลางคนถูกยิงกลางศีรษะขณะดูทีวี ทุกคดีไม่มีแรงจูงใจ ไม่มีเหตุผล มีเพียงพิธีกรรมและสัญลักษณ์ซาตาน สิ่งที่ทำให้คนหวาดกลัวที่สุดไม่ใช่เพียงการฆ่า แต่คือความรู้สึกว่าไม่มีใครถูกเว้น คืนวันที่ หก สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ครอบครัวโรมิโรนอนหลับในบ้านสองชั้นเงียบสงบ ลูกสาววัย สิบสาม ปี สะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงกระจกแตก ชายร่างผอมสูงในเสื้อคลุมดำ ยืนอยู่ปลายเตียงของเธอ ใบหน้าซีดเผือด มือข้างหนึ่งถือปืน อีกข้างถือมีด เขาขู่ให้เธอเงียบ แล้วเริ่มลงมือข่มขืนอย่างโหดร้าย แต่ก่อนเขาจะจากไป เขาทิ้งร่องรอยผิดพลาดไว้ครั้งแรก ลายนิ้วมือชัดเจนบนกระจกหน้าต่าง เจ้าหน้าที่ตำรวจ ดี เอ็น เอ และ เอฟ บี ไอ เริ่มทำงานแข่งกับเวลา เพราะรู้ดีว่าถ้าไม่รีบ เมืองนี้อาจไม่มีความเชื่อในความยุติธรรมเหลืออยู่เลย ยี่สิบแปด สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า หลังการลอบเข้าไปในบ้านสุดท้ายที่มิชชั่นวีเอโฮ มีเด็กชายอายุ สิบสาม ปี เห็นชายแปลกหน้าที่ขับรถผ่าน เขาจำใบหน้าและรูปรถได้ แจ้งตำรวจทันที รถถูกพบไม่ไกลนัก มีลายนิ้วมือเต็มพวงมาลัย เมื่อข้อมูลถูกใส่เข้าในฐานข้อมูลของ เอฟ บี ไอ ชื่อของเขาปรากฏออกมา ริชาร์ด รามิเรส ชายอายุ ยี่สิบห้า ปี มีประวัติยาเสพติด ลักทรัพย์ และคดีอุกฉกรรจ์ วันรุ่งขึ้น ภาพใบหน้าของเขาขึ้นหน้าหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ แอล เอ Times ขึ้นพาดหัวว่า Night Stalker ถูกเปิดเผยแล้ว และเมืองทั้งเมืองเริ่มลุกขึ้นล่าเขา เช้าวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ริชาร์ด รามิเรส ไม่รู้ว่าใบหน้าของเขากลายเป็นข่าวหน้าหนึ่ง เขานั่งรถบัสจากทิศตะวันออกของ แอล เอ มุ่งหน้ากลับใจกลางเมือง แต่ทันทีที่เขาเดินผ่านแผงหนังสือ เขาเห็นรูปของตัวเองขึ้นปกเต็มหน้า คำว่า Night Stalker ตัวโตแดงฉาน รายล้อมด้วยคำว่า ฆาตกร ปีศาจ และจับตาย เขาหน้าซีด หันขวับมองไปรอบๆ และเริ่มวิ่งหนีทันที แต่เมืองนี้เปลี่ยนไปแล้ว จากที่เคยเงียบกลัว วันนี้ผู้คนตื่นตัวและพร้อมจะปกป้องกันเอง ชายคนหนึ่งตะโกนขึ้นว่า นั่นมัน Night Stalker ชาวบ้านกว่าสิบคนเริ่มวิ่งไล่ตามเขา บางคนถือท่อนไม้ บางคนหยิบท่อนเหล็ก เสียงวิ่งกระทบพื้นดังก้องไปทั่วย่าน สุดท้ายรามิเรสถูกจับไว้กลางถนน เลือดเปรอะเต็มหน้า ริมฝีปากแห้งแตด ไม่มีอาวุธ ไม่มีปีศาจ เหลือเพียงชายผู้พ่ายแพ้ ในศาลกลางลอสแอนเจลิส ริชาร์ด รามิเรส ปรากฏตัวในชุดดำ ยิ้มอย่างไม่สำนึก ยกมือขึ้นโชว์สัญลักษณ์ดาวห้าแฉก แล้วตะโกนว่า Hail Satan ตลอดการไต่สวน เขาไม่เคยแสดงความเสียใจ กลับพูดเยาะเหยื่อ หัวเราะขณะฟังคำให้การ และกระซิบกับผู้สื่อข่าวว่า คุณไม่เข้าใจ พวกเขาสมควรตาย พยานมากกว่าร้อยคน หลักฐานครอบคลุม สิบสี่ คดีฆาตกรรม การข่มขืน การพยายามฆ่า และการลักพาตัว วันที่ ยี่สิบ กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ศาลพิพากษาโทษประหาร แต่เขากลับยิ้มและพูดว่า ฆ่าผมสิ แล้วผมจะกลับมาในฝันของคุณ แต่เขาไม่เคยถูกประหาร เพราะกระบวนการยืดเยื้อกว่า ยี่สิบ ปี เขาใช้ชีวิตในคุกด้วยสายตาไร้แวว เขียนจดหมายถึงสาวกที่หลงไหลในความมืด บางคนแต่งงานกับเขาในคุก บางคนส่งภาพเปลือยให้เขา ในปี สองพันสิบสาม ริชาร์ด รามิเรส เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับในวัย ห้าสิบสาม ปี ไม่มีคำสาป ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีพิธีกรรมใดๆ เขาตายไปอย่างเงียบเชียบในห้องพยาบาลของเรือนจำ สิ้นสุดตำนาน Night Stalker แต่ในบางคืน ชาวลอสแอนเจลิสยังคงฝันร้ายเกี่ยวกับดวงตาดำสนิทคู่นั้น รอยยิ้มบิดเบี้ยวคู่นั้น และคำกระซิบที่ลอยมากับสายลม ฉันยังอยู่ในความมืดของคุณ